สวัสดีครับ อันเนื่องจากงานผมนะครับ เป็นงานประกาศสร้างประเทศไทยเป็นรัฐพุทธนะฮะ ที่มีระบบระบอบใหม่ของตนเอง และเป็นต้นแบบที่ประชาชนปกครองตนเองได้นะฮะไม่มีการเลือกตั้ง ไม่มีพรรคการเมือง ไม่มีคณะรัฐบาล แต่เป็นประชาชนสถาปนาตัวเองเป็นรัฐบาลไปตลอดกาลนะครับ และใช้ระบอบปกครองใหม่ ที่เป็นต้นแบบของโลกในยุค AI ที่ประเทศไทยจะต้องไปเป็นตามลิขิตของประเทศ ซึ่งพระโบราณมีลิขิตไว้ให้แล้ว เมื่อถึงยุคสมัยกษัตริย์ลำดับที่ 10 บัดนี้เรามาถึงแล้ว ประเทศไทยจะต้องเกิดใหม่ ตามชื่อยุคก็คือยุคสกาววิไลนะครับ นั่นคือใหม่เอี่ยมอ่อง ใหม่แวววาว สุขสกาววิไล ดังนั้นจึงมีระบบระบอบการปกครองใหม่เกิดขึ้นนั่นเอง เป็นแบบรัฐพุทธนะ จะเป็นรัฐพุทธแห่งแรกของโลกที่ประชาชนปกครองตนเองได้ แล้วประกาศรับสมัครชาติสมาชิกอีกต่างหากนะ ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ ประกาศรับสมัครกลุ่มชาติกัลยาณมิตรโลกนะฮะ กลุ่มชาติกัลยาณมิตรโลกนะครับ ซึ่งเป็นอย่างไรท่านเข้าดูรายละเอียดนะครับ แต่วันนี้มาพูดตรงนี้ก็เพราะว่าเมื่อวันที่ 10นะ เมื่อวานนี้วันศาลรัฐธรรมนูญก็ได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับ ทีนี้ก่อนที่ศาลจะวินิจฉัยก็จะมีคนมาฟ้อง ยื่นเรื่องฟ้องว่ากลุ่มคนนี้กำลังจะทำการล้มล้างนะ ทีนี้กฎหมายเขาก็เขียนไว้ เราก็ต้องถอยไปที่กฎหมายอีกว่าทำไมกฎหมายจึงเขียนออกมานะฮะ เจตนาของกฎหมายนี่เขียนมาเพื่ออะไร ไอ้ตรงเจตนาตรงนี้แหละผมจะมาอธิบายนะว่าทำไมเขาจึงเขียนห้ามนะฮะล้มล้างนะฮะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ตลกตลกที่ประเทศไทยเข้าใจผิดอ่ะพูดง่ายๆเข้าใจผิด แล้วก็ตั้งหลักมาผิด ใช้หลักที่ผิดหลักวิชาที่ถูกนะหลักวิชาที่ถูกไม่ได้เอามาใช้ แต่เอาหลักวิชาที่ผิด เอามาประกาศใช้ตั้งประเทศ เราจึงกลายเป็นประเทศไทยที่มันตลกตลกแปลกๆ เป็นประเทศที่ต้องเรียกสรุปไปเลยก็คือเป็นประเทศไทยตัวปลอมนั่นเองยังไม่ได้เป็นประเทศไทยตัวจริง เราเป็นประเทศไทยตัวปลอมที่ดำรงอยู่มาถึง 90 ปี 90 ปีตั้งแต่เปลี่ยนการปกครอง 2475 เหตุที่มันดำรงอยู่มาได้เพราะ บุคลิกลักษณะของคนไทยเนี่ย เป็นผู้ลอมชอมประนีประนอม อยู่กับสิ่งที่จะดุร้ายเราก็อยู่ได้ อยู่กับสัตว์ดุร้ายเนี่ยเราอยู่ได้เลย มันกลายเป็นสัตว์ที่เชื่องเลย <laughs> เมื่อเจอคนไทยอันเป็นอย่างนี้เนี่ยนี่คือความพิเศษของคนไทย นะฮะ เราก็เลยอยู่กับสิ่งที่ผิดมาจนกระทั่งถึง90 ปีแล้ว นะ แล้วทำให้คนไทยเนี่ยเมื่อไปเทียบกับต่างประเทศแล้วก็จะงงอ่ะมึนงงสงสัยเอ๊ะมันยังไงกันเนี่ย ทำให้แยกถูกแยกผิดได้เป็นเพราะว่า จุดเริ่มต้นคนไทยไม่ได้รู้ว่าต้นสายปลายเหตุที่มาเป็นเพราะอะไร แล้วองค์ความรู้เขาก็ไม่ให้รู้ แล้วผู้มาปกครองก็ไม่รู้อีกต่างหากพูดได้ง่ายเป็นตาบอด คำช้างกันหมดทุกคนก็ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะฮะ ไม่มีใครถูกสักคนเลยไม่มีใครรู้เรื่องเลย แต่มันมีอยู่อันหนึ่งมันต้องมีอันหนึ่งที่ ถูกหลักวิชา นะเป็นมาตรฐาน ผม นะ มาประกาศตัว เป็นผู้ ที่จะพาประเทศออกจากไอ้องค์ความไม่รู้อวิชชาเนี่ยออกนะไปสู่หลักวิชาที่ถูกต้องนั่นเองนะท่านก็จะได้พบประเทศไทยจริงๆสักที หลังจากอยู่กับประเทศไทยถูกปลอมมาถึง90 ปี นะเพราะฉะนั้นเมื่อถึงยุค ร.10 กษัตริย์ลำดับที่10ตามลิขิตของประเทศไทยที่พระโบราณปลายยุคกรุงศรีอยุธยาลิขิตไว้ให้แล้ว นะ คือมีพระโบราณปลายยุคกรุงศรีอยุธยานะปลายกรุงศรีอยุธยายังไม่แตกเลยนะ พระก็ลิขิตไว้แล้วว่าจะมีราชธานีใหม่ คืออยุธยาไม่อยู่แล้วต้องไปหาย หมดยุคหมดสมัยยุคกรุงศรีอยุธยาแล้วจะเกิด การสร้างราชธานีใหม่ก็มีพระเจ้าตากมาสร้างราชธานีใหม่ พระองค์สร้างแล้ว ก็พัฒนาต่อมีการ คือท่าน ตั้งเมืองหลวงใหม่เนี่ยอยู่ตรงกรุงธนแต่ แผนงานที่วางไว้ก็คือราชธานีใหม่นี่จะมีแม่น้ำอยู่ตรงกลางแต่จะสร้างฝั่งธนก่อนพอเจริญมั่นคงแล้วเดี๋ยวย้ายไปฝั่งพระนคร นะแล้วในสุดก็ต้องย้ายมาฝั่งพระนครนะครับแล้วก็มีกษัตริย์ไปถึง9รัชกาลก็ต้องแก้ปัญหามาตลอดตรงตามที่เขาลิขิตไว้นั่นแหละครับ1มหาการ พอมืดมนอนธการไปไหนไม่ถูก2พานยักษ์ก็คือมีโรคระบาดเหมือนปัจจุบันเนี่ย3ลักมิตรก็คือทำสัญญากับต่างประเทศนะจึงมั่งคั่งนะ แล้วก็รอบ3ก็เลยบอกว่าเก็บถุงแดงไว้ไทย เดี๋ยวมีฝรั่งมาปล้นก็เป็นจริงๆอ่ะ พอรสี่แล้วก็เจริญเต็มที่เลยสูงสุดเลยรุ่งเรืองสูงสุด พอรห้าก็ <coughs> ขออภัยครับ ฝรั่งก็มาปล้นเนี่ย <laughs> เราก็ต้อง แบ่งแผ่นดินไปก็จึงเรียกว่ายุคจำแขนขาดนั่นเอง จากลักมิตรรสามมาสนิทธรรมรสี่นะฮะเพราะทรงธรรม เพราะ พระมหากษัตริย์เมื่อทรงธรรมแล้วประเทศก็เจริญมั่งคั่งนะ เสร็จแล้ว ก็มาจำเหตุการณ์กันร5นั่นเองจำเหตุการณ์นะครับพอมาร6ก็ เกิดสงครามโลกครั้งที่1ก็สู่ ราชาโจรนะครับแล้วก็มายุคร7จนทนทุกข์นะ นั่งทนทุกข์อยู่นั่นแหละ เป็นกษัตริย์แต่ว่าโอ้ในสุดทนไม่ไหวก็ นะประกาศสละแล้วก็มอบ อำนาจให้กับประชาชนประชาชนก็เลยมี อำนาจอธิปไตยตั้งแต่วันที่2มีนาบัดนั้นนะ แต่ว่าประชาชนไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจไงนะก็ ถูกโกหก ถูกการหลอกลวงมาตั้งแต่245นั่นแหละจนถึงปัจจุบัน90 ปี เราจึงเป็นประเทศไทยตัวปลอมไงไม่ใช่ประเทศไทยจริง และไม่ได้เป็นประชาธิปไตยนะฮะ ก็เป็นเผด็จการ มา เมื่อใดแล้วกันประเทศไหนก็แล้วแต่เมื่อออกจากระบบกษัตริย์ไม่มีระบบกษัตริย์แล้วเนี่ยนะครับ ก็ประเทศนั้นก็จะไป มีสองสถานะที่จะเกิดก็คือเป็นประชาธิปไตยกับเป็นเผด็จการนะฮะ ทีนี้ประชาธิปไตยมันก็มีให้เลือกสองแบบแบบที่มีกษัตริย์เป็นประมุขแต่อยู่ภายใต้การ ปกครองคือมีอำนาจบางส่วนเท่านั้นเอง นะแล้วก็ประชาธิปไตยแบบไม่มี กษัตริย์ก็เป็นประธานเลยนะแบบนั้นมีสองแบบประชาธิปไตยนะมีสองแบบ นี่ประเทศไทยจะไปเป็นแบบมีกษัตริย์เพราะเรามีกษัตริย์ที่ดีไม่ใช่กษัตริย์ไม่ดีถ้ายุโรปกษัตริย์ไม่ดี <laughs> ส่วนมากนะฮะทีนี้ประเทศไทยเนี่ย ก็เป็นระบบ มีกษัตริย์นะ เป็น kingdom เราเป็น kingdom เราไม่ได้เป็น republic ส่วนไอ้การไปเป็น ถ้าเกิดสร้างประชาธิปไตยไม่สำเร็จนะไม่ว่าจะเป็นมีกษัตริย์หรือไม่มีกษัตริย์ไม่สำเร็จทั้งสองรูปแบบของประชาธิปไตยก็จะกลายเป็นประเทศเผด็จการ มันมีสองสถานะเท่านั้นเมื่อออกจากยุครัฐเจ้าของนครหมดไปหายไปนะครับ ก็จะมีสองสถานะเท่านั้นเองไม่เป็นประชาธิปไตยรูปใดรูปหนึ่งก็มาเป็นเผด็จการรูปใดรูปหนึ่งนะเผด็จการก็มีสองแบบ เผด็จการเป็นแบบพรรคการเมืองอ่ะเขาเรียกเผด็จการรัฐสภาเนี่ยประเทศไทยเป็นเผด็จการรัฐสภากันอยู่สลับกับเผด็จการอาวุธก็คือทหารเนี่ยสองอันเนี้ยจะสลับกันไปมาสลับกันไปมา ใครไปที่ข้างไหนไปเดียวก็ผิดวันหนึ่งก็ผิดที่วัน แล้วก็ถล่มกันไปด่าไปด่ามาอย่างที่เราแตกแยกกันอยู่ขณะนี้จริงนะฮะแต่ขั้นฟ้องร้องกันนะประเทศไทยมันแตกแยกแล้วเพราะอย่างเงี้ยพอตั้งหลักมาผิดเนี่ยแหละผลที่ตามมา90 ปีทำให้คนไทยแตกแยกกัน เนี่ย นะฮะเพราะฉะนั้น เราก็จะต้องทิ้งระบบการปกครองเก่าเนี่ยไปแล้วเกิดระบบการปกครองใหม่ตามยุคสมัย สกาวิไลเมื่อกี้ผมพูดถึงยุคร7ใช่ไหม นั่งทนทุกข์ใช่ไหม แล้วพอมายุคร8ก็คือยุคทมิฬเนี่ย ยุค9ก็คือยุคถิ่นกระขาวยุค10ก็คือยุคสกาวิไลเนี่ยเรามาถึงยุคสกาวิไลแล้วนะชื่อทุกอย่างมันคล้องจองกันหมดนะตั้งแต่รัชกาลที่1มหาการพานยักษ์รักมิตรสนิทธรรมจำแขนขาดจนทนทุกข์ จำแขนขาดราชาโจรจนทนทุกข์ ยุคทมิฬถิ่นกาขาว สกาวิไลเนี่ยเรามาถึงสกาวิไลแล้วต่อไปก็จะเป็นไทยมหารัฐแล้วต่อไปก็จักรพรรดิราช รัชกาลที่12ก็จักรพรรดิราชอย่างเงี้ย ตอนนี้เราอยู่ สกาวิไลอยู่นะฮะเข้ามาแล้ว เข้ามาตั้ง 2-3 ปีใช่ไหมประมาณนี้ ถามว่าทำไมไม่เป็นทันทีมันไม่ได้เป็นสวิตช์ไฟนะครับ <laughs> อายุสมัยประเทศไทยมันไม่ได้กดสวิตช์ไฟกดปุ๊บเป็นปั๊บเหมือนโลกเมตาเวิร์สกันเลยมันไม่สามารถเป็นอย่างนั้นได้นะ มันเป็นเรื่องโลกจริงอ่ะเพราะนั้นมันก็ต้องมีแรงเฉื่อยอิทธิพลของยุคร9ยังมีอยู่ มันก็แต่ว่าค่อยๆลดลงลดลงก็ต้องใช้เวลา 2-3 ปี บัดนี้มาถึงตอนนี้ก็ควรจะสิ้นสุดได้ละเพราะว่ารัฐบาลตู่ก็หมดสภาพแล้ว ก็ไม่ต่างกับกรุงศรีอยุธยาที่มันผู้นำหมดสภาพแล้วบ้านเมืองก็ระส่ำระสาย นะแล้วศัตรูก็มาล้อมไม่หมดแล้วศัตรูของเราก็คือตัวนอมินีที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยอ่ะเป็นนอมินีเป็นระบบเป็นระบอบทั้งการปกครองระบบการค้าอะไรมาหมดคนไทยไม่มีสภาพคนไทย มีสภาพแร้นแค้นเป็นประชาชนอยู่อย่างแร้นแค้นอดอยากไล่ล่าหาเงินเดือนชนเดือนเป็นกันหมดทั้งประเทศ นะไม่ว่าทหารตำรวจทุกสายอาชีพอยู่ในสภาพ ทั้งเป็นประเทศที่มั่งคั่งร่ำรวย ทรัพยากรแล้วอยู่ที่ตั้งที่ดีมากแล้วโอกาสอะไรก็ดีความเชื่อถือต่างชาติก็มีเครดิตก็ดี แต่ประชาชนอยู่อย่าง หมดสภาพฮะหมดสภาพไม่ใช่คนไทยอ่ะอยู่ลักษณะแบบทาส เป็นทาสนะฮะทาสยุคใหม่ มันต้องกู้แล้วดังนั้นจึงเกิด กระบวนการกู้ชาติพระเจ้าตากสองเกิดขึ้นนะจึงเกิดเพราะว่าสภาพประเทศก็ไม่ต่างกับปลายยุคกรุงศรีอยุธยาเลยแต่ตอนนี้ ตัวรัฐธรรมนูญไอ้ตัว ประเทศอะตัวประยุทธ์อะ รัฐบาลอะนะฮะ ตามรัฐธรรมนูญก็แง่นทั้งตัวรัฐธรรมนูญก็งอนแง่นทั้งตัวรัฐบาลก็งอนแง่น นะหมดสภาพประชาชนก็หมดสภาพ แต่แยกกันหมดทั้งระดับประชาชนและระดับการปกครองแตกแยกกันหมด นะฮะ นอมินีก็คือต่างชาติเข้ามาก็เข้ามายึดก็เป็นนอมินีทั้งหลายเข้ามาหมดแล้ว ก็ไม่ต่างบรรยากาศละไม้คล้ายไม่ต่างกับปลายยุคศรีอยุธยาดังนั้นมันจะต้องจบยุคสมัยไอ้การปกครองประเทศไทยที่เป็นมา90 ปี ต้องจบยุคจบสมัยเลิกกันเลยแล้วเกิดใหม่ตรงตามลิขิตของพระโบราณปลายยุคศรีอยุธยาเมื่อถึงร.10แล้วประเทศไทยจะต้องเป็นยุคสกาวิไลเกิดใหม่หมด สกาวิไลนี่คือใหม่เอี่ยมอ่องแวววาวสุขสกาวิไลนั่นคือใหม่ถอดด้ามเลยใหม่กิ๊กเลยดังนั้นทุกวงการจะใหม่หมด จึงเกิดการ จึงเกิดขบวนการกู้ชาติรัชกาล2เพื่อสร้างราชธานีใหม่ แล้วราชธานีใหม่นี่จะเป็นรัฐพุทธอย่างที่ผมได้บอกเป็นรัฐพุทธแล้วจะเป็นชาติมหาอำนาจตาม ลิขิตเมื่อถึงรัชกาลที่12จะเป็นชาติมหาไอ้รัฐ11เราจะเป็นรัฐ ใหญ่ไทยมหารัฐเลยแล้วก็ตามด้วยจักรพรรดิราชในยุคสมัยรัชกาลที่12ซึ่งมันจะต้องวางรากฐานตั้งแต่รัชกาลที่10เป็นต้นไปจึงจะได้ไทยมหารัฐและจักรพรรดิราช นะนั่นคืองานของผมที่ต้องวางรากฐานตั้งแต่10ไป11ไป12นะเป็นจักรพรรดิราชเลยเป็นประเทศ มหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์นะเพราะเราเป็นรัฐพุทธด้านสันติเพราะนั้นจะเป็นมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ของโลก นะต่อไปนี้โลกไม่มีทำสงครามกันหรอกครับแบบสงครามครั้งที่1ที่2ไม่มีครับ มีแต่ในเกม โลกจริงจะไม่มีฮะแต่โลกจริงจะกลายเป็นสงครามอีกแบบนึง แล้วมันจะไทยนี่แหละจะถือโอกาส เปิดตัวใหม่เนี่ยแหละในยุคร.10เนี่ยที่ผมนำมาเสนอระบบใหม่นี่ครับซึ่งอยู่ใน ธงธรรมาธิปไตยนี่นะครับนี่คือธงชาติลำดับต่อไปนะ เมื่อเราประกาศเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์และวางรากฐานตั้งแต่รัชกาลที่10เป็นต้นไป นะครับ ก็จะเป็นเส้นทางเดินใหม่ทางเลือกใหม่ของ มนุษยชาติของประชาชนประเทศอื่นๆเขาจะเดินตามประเทศไทยเองเมื่อประเทศไทยประกาศ ตัวตนใหม่เป็นระบบของใหม่นะฮะแล้วเป็นผู้นำของโลกด้านซอฟต์พาวเวอร์ นี่คือบทบาทของประเทศไทยที่ มันถูกเขียนเป็นพล็อตเรื่องเป็นลิขิตตำแหน่งหน้าที่ถูกตั้งรอไปแล้ว เพียงแต่เรามองกันไม่เห็นเพราะไม่มีวิสัยทัศน์ที่ไกลไง ส่วนผมมี4คุณสมบัติ ผมมี4คุณสมบัติจึงมาประกาศเสนอตัวเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดต่อจากรัฐบาลตู่นี่แหละครับนะในวันที่10ธันวานะครับควรจะมีรัฐบาลเฉพาะกาลเกิดขึ้นได้แล้ว นะดังนั้นรายชื่อที่ผมให้ไว้ก็ขอเชิญท่านที่มีรายชื่อมาประกาศตัวเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลต่อจากรัฐบาลตู่เลยในวันที่10ธันวานะครับเอาละ มาพูดอันนี้ก็จะมาพูดถึง รัฐศาสตร์รัฐธรรมนูญนะที่มีคนมาฟ้องอ่ะ <laughs> ทำไมจึงฟ้องแล้วทำไมเขาจึงห้าม ที่เขาห้ามเนี่ย เพราะว่าประเทศเมื่อออกจากระบบกษัตริย์แล้วเนี่ยมันมีอยู่สองสถานะอย่างที่ผมบอกไม่เป็นประชาธิปไตยก็เป็นเผด็จการมีสองอันเท่านั้นเองนะเป็นกฎอันนี้เป็นกฎนะฮะ กฎตายตัวนะฮะ แต่ถ้าเป็นประชาธิปไตยก็มีเรื่องอีกคุณจะเป็นประชาธิปไตยแบบ ยังมีกษัตริย์อยู่ไหมหรือไม่มีเป็นประชาชนทุกเป็นกษัตริย์ทุกๆ4ปีก็ว่ามานะครับ แต่ที่ประเทศไทย ไอ้คนที่อยากเป็นกษัตริย์ก็คือพวกคณะราษฎร <laughs> อยากเปลี่ยนประเทศเป็น president มันก็เลย สืบสานก็ล้มกันรอ7แล้วก็สืบสานมาเรื่อยแต่ว่าประเทศไทยมันเป็นไม่ได้ มันเหมือนกับท่านเกิดมาเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายแล้วเนี่ยแล้วอยู่มาชู3นิ้วบอกจงเป็นผู้ชายไปชูหน้าผู้ชายบอกเธอจงเป็นผู้หญิง ไปชูหน้าผู้หญิงบอกเธอจงเป็นผู้ชาย ก็นึกว่าธรรมชาติคุณเกิดเป็นผู้ชายไปเรียบร้อยแล้วเป็นผู้หญิงเรียบร้อยแล้ว ท่านเป็นได้ไหมเปลี่ยนได้ไหมแค่เขาชู3นิ้ว นั่นแหละเหมือนกันอันเดียวกัน นะอารมณ์เดียวกันนะครับ ประเทศไทยเป็นรัฐประเทศไทยเป็น kingdom แล้วเป็น kingdom แล้วแล้วอยู่จะให้เป็น republic ก็มันเป็นไม่ได้มันเหมือนกับท่านเป็นผู้หญิงแล้วจะไปให้เป็นผู้ชายก็เป็นไม่ได้ธรรมชาติท่านเป็นเช่นนั้น และประเทศไทยก็เป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปพยายามเขาจึงเขียนสั่งไว้ไงว่าอย่าเปลี่ยนรูปของรัฐอย่าเปลี่ยนรูปของรัฐ คนไทยฟังรู้เรื่องไหมครับว่าเปลี่ยนรูปของรัฐ <laughs> รูปของรัฐก็คือเป็นรัฐเดี่ยวนั่นเองเป็นรัฐเดี่ยวนะฮะที่จะต้องรวมศูนย์เอาไว้ เพื่อสั่งการนะฮะ รัฐเดี่ยวนะฮะ ส่วนรูปของรัฐ แบบมีหลายรัฐก็จะเป็น president นั่นเองทีนี้คนไทยไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องตรงนี้ นะฮะเขาเลยเขียนไว้ว่าอย่าไปเป็น president อย่าไปเปลี่ยนรูปของรัฐไปเป็น president นั่นเอง แล้วก็อย่าไปเปลี่ยนเป็นคอมมิวนิสต์นะฮะเพราะคอมมิวนิสต์มันก็คือเผด็จการนั่นเอง แล้วประเทศไทยมุ่งที่จะไปเป็นประชาธิปไตย นะแต่เนื่องจากคณะราษฎรจะไปเป็นประชาธิปไตยอีกแบบหนึ่ง นะซึ่ง ก็เป็น มันไม่ใช่ประเทศไทยอ่ะมันพยายามไงก็ไม่เป็นก็เหมือนพยายามยังไงจะให้คนผู้ชายไปเป็นผู้หญิงมันก็ไม่เป็นคุณไปข่มขืนเนื้อเนี่ยมันไม่เป็นแต่ มันไม่เป็นอ่ะพูดง่ายๆมันเป็นก็ถามตัวท่านสิ ท่านไปเป็นผมเป็นผู้ชายเนี่ยให้ผมเป็นผู้หญิงมันก็เป็นไม่ได้แล้วผู้หญิงจะไปเป็นผู้ชายมันก็เป็นไม่ได้เข้าใจไหมถ้าเป็นมันก็เป็นทอมเป็นลี่อะไรเงี้ยมันเป็นธรรมชาติไม่ได้เกิดอย่างนั้นนะประเทศไทยมันเกิดมามันเป็นผู้ชายเลยเป็นผู้หญิงเลยอย่างเงี้ย ก็เหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไป ทำเสียเวลาแล้วปั่นป่วนชาติเปล่าๆไม่ถูก เขาที่เขียนไว้ถึงห้ามนะครับ ถึงไม่ห้ามคือต้องห้ามอ่ะเพราะว่ามันจะปั่นป่วนประเทศอ่ะ แล้วถ้าเผื่อทำไปสำเร็จแล้วเนี่ยประเทศก็จะไม่เป็นละมันก็จะแตกแยกแล้วประเทศไทยก็จะแตกแล้ว <laughs> แบ่งกันเลยไปสี่ภาคภาคใครภาคมัน <laughs> ก็จะกลายเป็นอย่างนั้นนะ เอาละผมอธิบายนี้เพื่อให้ ผู้ที่จะฟ้องเพราะว่างานผมเป็นงานที่เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบเพราะฉะนั้นคนที่ฟ้องก็จ้องจะฟ้อง ไม่ดูเหตุดูผล ว่ามันมาจากสาเหตุอะไรนะ แยกถูกแยกผิดให้เป็นอีกต่างหากต้องแยกให้ได้แยกถูกแยกผิดให้เป็นได้นะว่า งานผมเป็นงานเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยนะไม่ใช่เป็นการ เล่นการเมืองอะไรไม่ใช่งานเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบ มันคนละเรื่องกันนะเป็นการเซตติดตั้งเป็นการเซตติดตั้ง ระบบใหม่ เหมือนยุบบ้านทิ้งอ่ะเราสร้างตึกขึ้นมาเลยจากบ้านไม้นะ เราสร้างเป็นตึกแถมเป็นตึกที่ AI ควบคุมอย่างเงี้ยตึก smart เลยอย่างเงี้ย นั่นคืองานผม คือต้องทิ้งประเทศไทยเก่าไปหมดเลย ทิ้งหมดเลยไม่เหลือจึงมีธงชาติใหม่เกิดขึ้นไงและสัญลักษณ์มันก็อยู่ในนี้หมด ไอ้ธง ขาวเหลืองขาวแดงน้ำเงินก็ตามมาหมดทั้งความหมายและสัญลักษณ์แต่ว่าเปลี่ยนรูปฟอร์มเท่านั้นเองนะอย่างแดงเนี้ย เราก็เป็นแดงเดียว ไปดูรายละเอียดแล้วกันว่ามีอะไรอยู่ในนี้ อันนี้แจ้งทราบว่าที่นี่ ก้าวล้ำก้าวหน้าและเป็นต้นแบบของโลกแล้วต่อไปโลกทั้งใบจะมาพึ่งพาประเทศไทยเดินตามประเทศไทยเราจึงเป็นต้นแบบไง เพราะฉะนั้นขอให้เข้าใจว่างานผมเป็นงาน อัปเกรดประเทศไทยยกระดับประเทศไทย ไปเป็นต้นแบบโลก มันเป็นวิวัฒนาการซึ่งมันเป็นเรื่องต้องเกิดขึ้นต้องมีขึ้นนะ ก็พูดง่ายประเทศไทยถูก disruption อ่ะผมมาประกาศ disruption ประเทศไทย ถ้าท่านรู้จักคำว่า disruption ก็เรียกไม่เป็นไม่ใช่ปัญหาท่านจะน้อมรับเลยเมื่อเจอคนมาประกาศ disruption ท่านจะน้อมรับเลยไม่ไปต่อต้าน <laughs> มันว่าผมมาประกาศท่านก็น้อมรับ เพราะน้อมรับได้ประโยชน์ไงได้ประโยชน์แต่ถ้าไม่น้อมรับแอนตี้ต่อต้านก็คือคนตกยุคตกสมัย <laughs> เราจะเจ็บปวดไปเองอะนะ ตกยุคตกสมัยเจ็บปวดแล้วก็สูญพันธุ์ไปเลยเรียกว่า เลือกผิดก็เจ๊งไปเลยเลือกถูกก็รุ่งเรืองอ่ะมีแค่นั้นอ่ะเพราะนั้น จง เข้าเรียนรู้งานผมนะ ดูแล้วจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมวิไตยแล้วจะได้ ความอลังการมั่งคั่งยิ่งใหญ่ กว่าที่ท่านเป็นอยู่ขณะนี้ แล้วท่านไม่มีความจำเป็นที่ต้องรักษาไอ้รูปแบบประเทศไทยเดิมๆเอาไว้อีกต่อไปแล้ว ท่านต้องประกาศทิ้งเลย ประกาศทิ้งอย่างสมัครอกสมัครใจเลยแล้วก็ดีอกดีใจ ลิงโลดเฉลิมฉลองกัน10 วัน 10 คืน ไม่ใช่ฉลองแค่วันเดียวนะ10 วัน 10 คืนนะเพราะมันเป็นอะไรที่โอ้โห ดีกว่าของเก่า10 เท่า ที่ผมนำมาให้เสนอเส้นทางเดินใหม่การเกิดใหม่ของประเทศไทยเนี่ยดีกว่าประเทศไทยที่เราอยู่มาเนี่ย ถึง10 เท่า เป็นอย่างไรขอเชิญเข้าเรียนรู้ นะงานใหม่ของแอดธรรมาธิปไตยผู้ อาสานะมาเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดโดยประกาศทำการปฏิวัติ เปลี่ยนแปลงประเทศไทยนะฮะเป็นการปฏิวัติที่ สง่างามนะฮะสง่างามและบรรเจิดนะครับไม่ใช่แบบที่เคยได้ยิน มา แต่นี่เป็นเรื่องใหม่ที่ท่านต้องเรียนรู้ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะได้ความบรรเจิดนั้นนะแล้วก็ความมั่งคั่งอลังการยิ่งใหญ่ ชนิดที่เรียกว่า ไม่มีใครมาจัดออกแบบให้เยี่ยมยอดอย่างนี้ มีที่นี่ที่เดียว เพราะนั้นก็เชิญเข้าเรียนรู้ด่วนกันทุกๆคน สวัสดีครับ